ตะกี้ได้ใส่น้ำอยู่แม่นบ่
โอ้ยมันของก็เบิดปีกายนี้นี่น้ำ
โอ้
ช่วงหนึ่งเนาะมา น้ำมันฟาดปากสางบึ้มบั่มบึ้มบั่ม ก็เลยมาว่าเข้าเจ้าว่าเป็ดตกสางว่าซั่นผู้เข้าเจ้าเห็นแปลเป็ดขึ้นน้ำแนวซั่น
ตะกี้พ่อใหญ่เป็นหยังเกาะอยู่วันนี่
บ่เป็นหยังอยู่ธรรมดา
ว่ามันเป็นกำนัน
บ่ได้เป็นหยัง
เป็นจ้ำเก่าบ่
บ่
บ่
ก็บ่แม่นจำข่อยคือคนไปพัฒนาทำความสะอาดอยู่ดอนปู
โอ้
หาลังสินก็มาอยู่นี่มาพัฒนาอยู่นี่บ่ได้เป็นจำ บ่เป็นหยังดอก
ขอถ่ายออกกันเด้อสิลง YouTube คือกันดิ
เอาเอาเลยเลย
ว่าหาบ่บอก
เออบ่บอกผู้นั้นติ
พี่เอ็มมาสิดิ เออบ่บอกกันสิดิว่าก็ซ่องมีในซ่องมีกันเนาะ
ก็มาพัฒนาอยู่หั่นล่ะ
โอ้เล่าให้ฟังในประวัติของบ่บัน
กวดให้ปูให้หยังอยู่
อืม โอ้ตะกี้ใส่น้ำประจำติ
เออใส่เบิดบ้านนั่นล่ะกินนี่แหละประจำ
บ่
บาดนี้มีน้ำประปามาอันบ่
โอ้
คนก็ใส่น้ำประปาเนี่ย ก็กินน้ำประปาไปช่วงนึงบาดนี้ มีน้ำมาน้ำประกายดาวมาขายก็ได้เศร้ากินเศร้าใส่นะ
เลยใส่กินน้ำถังซ้ำติ
เอ อกินน้ำถัง เป็นสั้น
อืม
ช่วงนั้นก็บ่มีดอกน้ำก็กินน้ำประปาไปก็ มันกระจางกันแล้วเราโดนไปมันจางแทรกมันก็กินอยู่น้ำประปา
สมัยตะกี้เพิ่นบอกเลขที่คุงวดบ่วัดนี่
วัดไฟไห ปุ่นดอนปู
บ่
เนี่ยเพิ่นสร้างนี่มาเฮ็ดขึ้นมาบ่มีเงินจักบาทนี่
โอ้
ปูเลยว่ากูสิพาสู่เฮ็ดสู่สร้าง ให้มันแล้วกูสิเฮ็ดให้มันแล้วว่าซั่น
โอ
ก็ได้เงิน
้
จักล้าน10กว่าล้านนี่แหละ
โอ้10 กว่าล้าน แล้วเลย
ก็มาฉลอง ปีเดียวแล้วนี่
บวชแล้ว
เออ
บ่ได้เอาเงินจากไสแม่นบ่
บ่ได้ไปแพร่เรี่ยไรใส่เงินปู โอ้ยซ่อนเงินตอนนั้นเพิ่นเงินต้นเงินลังเขาเนาะมาจากจังหวัดอื่นลังเขา
โอ้
จนว่ามีหม่องตั้งเดินนั่นน่ะเดินปูน
คันแม่นคู่มือแฮงสิคักเนาะ
โอ้ยคันคือมือนี่ครับ
เพราะว่ามันมีนักข่าวหลายเนาะ
เออบาดนี้เพิ่นก็ฉลองศีลแล้วเพิ่นหยุด ไปโดนดีๆดิ
บ่
เออมากำเนิดใหม่บาดนี้ สิไปสร้างวัดจุมศรี
โอ้
ปากทาง
มาบอกอยู่หั่นบัดนี้
เออก็ให้6 ห้วย8 9งวดบ่
บ่
เออก็ได้ขึ้นมาบ้านนั้นก็ได้เงิน10กว่าล้านนี่แหละ
พูดน่ะกำลังสร้างไปแต่นายได้อยู่นี่
เออก็สร้างอยู่
<laughs> ได้เงิน
ว่าสิออกไปเฮ็ดซอยเขาเจ้าเนาะก็บ่ได้ไปหวังว่าเอาเงินเอาทองก็สิไปซอยแห้งนั่นนะ
อืม
ตามแห้งของเจ้าของว่าซั่นออกไปเขาเจ้าก็บ่ถาม คนเรื่องกันก็บ่ถามเน่า
คือจังอัน
คือทายไงที่เป็นจังซี่เนาะ
คือยังบ่แม่นบ้านเดียวกันนี่บ่
คนที่คิดแล้วคือเขาเจ้าตื่นเงินนี่ล่ะว่า
โอ้
บ่มีไผถามเลยขี่รถเข้ามาจักรยานเข้ามา
ย่านไปเอาเงินบ่เหรอ
จังว่า
คือจังได บ่จักนำเขาเจ้าเนาะ
ก็มาอยู่มา ช่วงนั้นเลขศูนย์ ศูนย์แค่ที่ละ
อืม
ออกไปสิออกคำนั้นออกไปนี่ย่านมั่งยังอยู่
โอ้
แต่พระเจ้านำมนต์เขาวัดป้าเนี่ยป้าเห็นบ่
โอ้เนี่ย
วัดวัดพระเจ้า
โอ้วัด
ก็ได้กลับขึ้นมา
รอทางแยกนี่ร่างทางโค้งไปนี่บ่
ตามที่จริงที่ออกไปพุ่นละศูนย์ออกไปพุ่นละ
อืม
แต่บ่รู้ดอกบ่รู้ว่ามันสิไปยังสั่นดอกว่ามันก็จังได นี่เอาพระเปลี่ยนพระไปยังมาชื่อเดียวเบิ่ง
อืม
ศูนย์ออกไปก็ได้พวกนี้น้ำมนต์นี่มนต์เขาหันเจ้าจีมอไซค์ น้ำออกไปมนต์เลย ได้แวกออกหัน นี่จะกลับขึ้นมา บาทนี้ ช่วงรุ่นมันนี่เลขสองงวดหัน บ่เขาแปลวปูออกมา
อืม
<coughs> ปูไปเอิ้น <coughs> เอิ้นอยู่เฮียนพุ่นละนอนอยู่โพ้นเฮียนสุดบ้าน ไปว่าซั่นปูสิเขามาแล้วว่าซั่น
อืม
สิคนขอเขามาเบิดว่าซั่น กดว่าคือเพิ่นไปเอิ้นเราคือคนธรรมดาเฮาอยากไปนำเพิ่นรถ
โอ้
ก็ลุกขึ้นได้เขาว่ามันไปรถพ่อครบ6 ทุ่มจะมาตีหนึ่งนี่ล่ะ
โอ
ตัว้ช่วงฟัน หรือก็ไปเพิ่นเตรียมเบิดแล้ว
โอ้
เป็น สร้างเป็นมาเตรียมไว้เบิดเต็มสนามวัดนั่นแหละเอ้า แล้วเรียบร้อยบ่ซั่นกดว่าน่ะเรียบแล้วไปอยู่ซั่นวุ่นรถเดี๋ยวเบิ่งหน้าบ่มีคนบ้านจักแม่น
อืม
มีแต่คนทางอื่น
มีคนทางอื่นติ
ที่คิดแล้วก็สิบริวารเพิ่นบ่รู้
โอ
หน้าทางนี้บ่หน้าเลาะคนเลาะนี้บ่มีบ้านใกล้ๆบ่มี
้
ไปว่าซั่น ก็เพิ่นก็ขึ้นขี่ช้างออกมากวนล้นแล้วก็ พวก อันนั้นก็เลือบน้ำก้นมา เสด็จขึ้นมาบ่ฮอดบ่ฮอดวางนี่แหละนี่หนทางเข้ามา มันมาสอบตื่นมาสูเสียกูว่าบาดเนี่ยซั่นกูไปหาปูมาเด้อว่าซั่นแล้ว
<laughs>
คนบ่เสีย
โอ
ว่าปูมัน้ขึ้นมา
อืม
เอาแต่สูสิเสียกูเด้อกูเอาซ้ำนี่สูสิเสียก็เสีย
ไปเบิ่งมันเห็นเพิ่นก็เห็นไปเรื่อย
แน่
อืม
6 7
แน่
ไปแล้วเพื่อ
อืม
สูสิเสียกูก็เสียบ่มีคนเสียดอก
บ่
บ่มีคนเสีย แถวเบิ่งสูแถวเบิ่งมาซั่นก็เลย เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ออกไปให้แม่หอมหวน
โอ้
ขาดเนี่ย
บ้านนี้แม่หอมหวนคือบ่มาจักเที่ยบัด
ก็บ่รู้ที่สิผิดกันจังไดก็บ่
หรือเพิ่นขัดใจอิหยังซั่นเด้
ขัดใจกันกับคันแม่นขัดกันสิขัดกันกับพี่จำนี่แหละมันจังไดก็บ่จัก
เนาะ เรื่อง
เพิ่น
เงินเรื่องหยังนี่บ่
จังว่าเพิ่นก็มาอยู่ดิเพิ่นลอยมาอยู่
บ่ โอ้
ยามมื้อเช้าเพิ่นมาอยู่
เพิ่นคือไปตั้งศาลอยู่บ้านเพิ่นพุ่น
เพิ่นตั้งศาลอยู่พุ่นแหละ
อืม
เพิ่นก็มาก็ว่าสิให้อยู่กูสิให้สู้อยู่ดอกงวดมาก็ว่าอยู่
ถือได้แม่เนาะ
ก็จังว่านี่แหละครับ
<laughs>
คนก็บ่เสียบาดนี้ถือเรียก แม่มหวนเอาหมอลำมาอันบ่กับนำเงินมา
อืม
ว่าปู่เขามาคนค่อยเสียดิ
อืม
ข่อยเว้าขึ้นคนสิบ่เสียหรอกคนบ้านนี่บ่เสียข่อยบ่เสียก็ตามว่าซั่นแหล้ว
อืม <laughs>
<laughs> ข่อยก็มันคนลำไรเนาะข่อยเว้าแล้วข่อยก็แล้วไป
อืม
มันก็ จังใดล่ะ
โอ้ ถือกันเด้อแล้วตัวแม่งวดหน้านี่งวดสิมานี่เนาะ
แต่ว่าฝันดีดีดิ
บ่
ซื้อเลขแล้วมื้อนั้นมื้อเห็นอยู่แถวหน้าเนาะ
ซื้อ58นี่บ่
ซื้อ58ฝันว่าไปตึกป่ากับตู้กำนัน
โอ้
สู่ตู้กำนันมาได้
โอ้
ของเพิ่นถือหลายก็ได้อยู่เผาแหขึ้นซอย อันแหผู้ฝันนี่ ฟ้านั่นไปถือแต่ปากกะย่าง เสียละ2 โลนึงโอ้ยกันถือแต่ปากกะย่างเสีย2 โลนี่ก็เอาบ่เศร้าแล้วบ่ไปใจแล้วว่าจะตึกเอาอยู่เหลือ
อืม
ไปเลย เศร้าตึกแหเลี้ยวขึ้นมาแต่ฟังเป็นปราสาททองเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่สามหลัง
โอ้ ในความฝัน
ในความฝันว่าคือเป็ดจะนอนเย็นอยู่แท้ได้ขึ้นไปนอนสันดิ
โอ้
นอนก็หลับอีดีวันในความฝันน่ะ หูเมียขึ้นห้วย มันบ่แม่นตัวกูฝันตัวนี่ว่าซั่น ก็คิดว่าเป็นฝันดีอยู่ฝันจังซั่นเนาะ
อืมฝันดีตัวจังซั่นเนาะ
ฝันดีอยู่มันสิ
เห็นว่าปราสาท
ปราสาทเหลี่ยมอยู่สามหลังเฮี้ยงกันอยู่
ปราสาทเงินปราสาททองตัวเนาะธรรมดา
เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่เทิงฝั่งว่าซั่น
อืม
ก็คิดว่าโอ้คือฝันดีอยู่สูว่าซั่นสิบ่ คืออยู่บ่เลขนี่ว่าซั่นจังเฮงจังได้ว่าซั่นดอก ช่วง9 9 95คือ93ช่วงเลขปูน พวกมันเข้า9
มัน
9 95บ่แม่นบ่สั่ง
59ที่เนาะ
59บ่คือ95เนี่ยเนาะ
59กับ83นี่
พอดีฝันว่า
นี่ล่ะผมก็จำบ่ได้เนาะ
น้ำทาวัดบกเบิด
โอ
บก้ลงกับบ่เบิดดอกไปฮอดวังใหญ่ป่าโบ้ยหัวกับอึกทึกอยู่ไปยืนยกสะดุ้งสะดุ้งใหญ่
ฝันคือกันเลยเดี๋ยวติ
ก็ดึงเขาดึงขึ้น ปลาเต็มสะดุ้งอยู่เอิ้นคนไปเอาคนก็ล้างไปเอาไปมาไปเอาปลาปลากระโพดกระโพว่าซั่นน้ำบกบกว่าซั่น น้ำพอเพียงแอวนี่ปลาเห็นแต่หัวเต็มน้ำอยู่
อืม
เรียกเขาแล้วเว้ยว่าซั่นดอก
อืมโอ้ยมางวดนี้ก็สิบ่เข้าอยู่ว่าฝันดีฝันนี่
บาดนี่มือขึ้นบ้านนี่ฝันว่าน้ำบกลงแต่ท่าเลยบกลงไปฮอดวังแค้น แต่ว่าป่าบ่มีแต่ว่าน้ำแห้งจังซี่ล่ะดินแห้งบ่แม่นป่าสิมี
อืม
ป่าบ่มี แต่ว่าดินแห้งเอ้า เลยเดี๋ยวไปเห็นงูใหญ่ตัวหนึงลอยก้อนขวมห้วยไป สู้ๆนั่นไปเบิ่งงูลูกกูเห็นมันขวมหันหลังงูใหญ่เห็นว่าซั่น ขวมไปนั่น เขาไปเบิ่งโอ้แม่นดีห้อยมันอยู่ซั่นห้อยอยู่ขี้ดินทรายคลองห้วยหลวงนั่นน่ะมันสิเป็นจังไดงวดนี้ตัวนี้
โอ้โห
ฝันว่าน้ำเบิดนี่
โอ้ยก็ฝันว่าได้ปลาอยู่เนาะก็สิบ่
เออกับฝันที่แรกมันว่าได้ป่าอยู่
ก็สิบ่ได้อยู่บ่สิบ่เข้าอยู่บ่เลข
จังว่า จังไดวะนี่คือคิดว่าฝันดีอยู่บ่เคยฝันในนั้นจักเที่ย
5885สิกลับบ่เนาะ
นี่แหละ ก็ซื้อไว้สองตัว
บ่
บาดนี้คือตอนนั้นซื้อไว้ห้าตัวโอ้ย ได้ว่ายังไม่ได้เคยซื้อไม่เลยไปเต็มแล้วฮะนี่เขาเมียในบ้านบ่ได้ซื้อซ้ำ
เอา ผู้เขาได้ยินเขาฟาดหนักๆเลยติ
เออเขาเมียนดอกเบิด
<laughs>
<laughs> เต็มเบิด โอ้ยว่ะ ไปหาซื้อหมื้ออื่น้ท่านแล้วว่าซั่นล่ะ
โอ
ไปซื้อตัวนี้ละบ่ซื้อหลายหรอกซื้อพอได้ฟังนี่ละ
ก็พอได้ฟังเนาะซื้อหลายก็ หามันบ่เสียมันก็เดือดร้อนเนาะ
ก็ ถือเรื่องงวดก็ถือคำว่าถือหลายเออมีงวด 95นี่แหละ59นี่แหละ ซื้อเบิด600-700คันแม่นเขาให้ก็จะได้หมื่นกว่าบ้านนี้เขาให้เครื่องเดียววัน
อืม อ๋อ <laughs>
<laughs> เขาให้อัน ว่ามันเครื่องซ้ำหรอแม่ ผู้หนึ่งได้น้ำ2,000ผู้หนึ่งได้น้ำ3,300เท่านั้นล่ะ
อืม
โอ้เอาละดีก็บ่ได้ว่าซั่นดอกบ่500กูก็ดีเด้อว่าซั่นดอกดีใจเด้อว่าซั่นดอก ว่าได้กินได้ทานนำเพิ่นว่าซั่น
อืม
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังว่าซั่น
โอ้ ถือได้แม่เนาะปู่เนาะ
จังว่านี่แล้ว
<laughs>
<laughs> เขาคืองวดนั้นนะใครยังวะก็ฝันดีอยู่ดอกแก้วมันสิเป็นจังไดงวดนี้
เข้าได้แม่
<coughs> ก็ว่าได้ฝันดีอยู่งวดนั้นก็ได้งวดนี้ก็ได้
โอ้
นี่ล่ะคันบ่อ
ถือได้แม่เป็นจัง พรเพิ่นให้เนาะ
อกมาพันไทบ้านอื่นบ้านอื่นมาก็บ่มีผู้แนะนำเพิ่นถามเพิ่น้
โอ
หั่นน่ะ
คือเห็นปู่จำมาอยู่บ่หั่น
มาออกไปบ่มาโดนดอกมากันน้อยนึงก็ออกไป
บ่ โอ
มาสองเที่ยแล้วแต่เช้ามานี่
้
มาเพิ่นก็ออกไป
มาเบิ่งติ
เออเพิ่นส่วนมากเพิ่นออกไปพุ่นละ
ประจำอยู่พุ่นเนาะ
เออมีคนมาผูกแขนผูกหยัง มาคนเพิ่นก็มาบาก็ได้บ่พาเพิ่นเว้า
อืม
ทั้งอื่นทั้งไกลนะ ไปโลดว่าซั่นดอกอยู่นี่บ่มีผู้สิมาบาดอกว่าซั่นดอก
ไม่แต่ผมว่าเบิ่ง
เออมันจะผู้มาเบิ่งดอกไปโลดไปแก้ไขเอาโลดว่าซั่นดอกบอกเพิ่น
<laughs> อืม โอ้
เคย ไปนำวัดนำว่าข้อยก็มักเฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าเฮ็ดแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นคือบ่เฮ็ดนี่ล่ะ เอาสร้างมัน
อืม
ว่าซั่นดอกคันเว้าขึ้นคนก็บ่เชื่อว่าหยังก็เอา บ่เชื่อก็แล้วไปแต่จะเป็นจังไดว่าซั่นดอก
อืม โอ้ปู่ไปส่องเบิ่งเลขอีกก่อน
เออไปลองมันก็สิเปลี่ยนคือเก่าเป็นคือเก่าบ่
หาเห็นอีกเนาะ ปู่ว่าก็เว้าให้ฟังเบิดประวัติของหมู่บ้านเนาะเป็นมาจังได <laughs> นี่สิมาส่องเบิ่งเลขอีกบัดนี้มาหันเห็น07เนาะ
อันที่เฮ็ดไปได้บ่ พ่อตาลงในหันบ่ ไปจ้องอยู่ มีบ่
เห็นแตะกอนเห็นที่07พุ่นน่ะ
มีบ่หนึ่ง
บ่
เราไปใส่อยู่นั่งน้ำกันอยู่นี่ วันนี้เราไปกินขนมกาแฟมาแล้วนี่ ว่าเราลงในหันอันนี้ มาลำมาไปกันหันละเราไปนอน
เห็น07คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ลากคนก็ออกมา